สวัสดีค่ะ มื้อนี้ย่ายูนก็เข้ามานอนในบ้านตั้งแต่มื้อคืนพู้นล่ะจ้ะพี่น้อง โอ้ย ฮอนแล้วงานพี่สาวใหญ่แล้วก็ยังญาติ ญาติก็เสียชีวิตพร้อมกันสองชีวิต พี่น้องเอ้ย ย่ายูนกำลังย่างเข้าไปนี่แหละ มาอาบน้ำ เสียชีวิต มื้อคืนผู้หนึ่ง เช้ามาอีกคนหนึ่ง ซ้ำเสียชีวิตมื้อเดียวกันล่ะพี่น้องเอ้ย มันย่างเข้าไป โอ้ย ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อหนึ่งก็บ่มีภาพสิถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่ง ซึ่งบ่มีเวลาไปหาถ่ายคลิปท่งไฮ่ท่งนา งานขาวดำอีกแล้วล่ะ ย่างเข้าในบ้านเอา คันขี่รถก็ถ่ายบ่เป็น ขี่รถก็จับมือเดียวบ่เป็นล่ะพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัย ฝากกดติดตามให้ย่ายูนนำเด้อพี่น้องเอ้ย ถ่ายไปสั่นล่ะ หาแต่เพิ่นรู้โตนสาด เพิ่นให้กำลังใจ ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ ล่ะ ความพยายามอยู่ไสก็ความสำเร็จอยู่หั่นล่ะเนาะพี่น้อง แนมเห็นอยู่จ้ะพี่น้อง ญาติผู้เสียชีวิตอีกคนหนึ่ง แนมเห็นเต็นท์อยู่นี่แหละ ไปจุดธูปให้ญาติผู้นี้อีก ก็ย่างไปเรื่อยๆ พู้นละในบ้าน ซอยในบ้านอีกคนหนึ่ง ให้มันไปพร้อมกันอุบาทว์ อาทิตย์ว่างหั้นกะ พี่สาวเสียชีวิต ส่งสการแล้ว ตักบาตรแล้วก็ ค่ำมาก็แม่นอีกคนหนึ่งเป็นญาติกันคือเก่าเหมือนเดิมหมดล่ะพี่น้องเอ้ย ญาติลูกพี่ลูกน้อง <laughs> ได้เบิดอยู่ โอ้ขามเทศเลย แดงจึ่งครึ่งเลยหุ่นพี่น้อง บ่ได้เข้าไปดอกย่างตรงไปเลย ไปเฮือนงานพุ่นละ ถ่ายดินดุกเด็กดุกแดกก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย ย่างเนาะ คันย่างแน่ก็เสียง หายใจเสียงเศร้าโลด ชมวิวชมบรรยากาศนำทางนี่แหละ นี่แต่เบาหวาน เบาหวาน นี่ล่ะพี่น้อง ข้างหน้าพู้นละ น้องสาวคนหนึ่งก็ ป่วย คือกันนั่นล่ะ นั่งรถเข็นอยู่นะ อาบน้ำบ่ ไปจุดธูปให้ยายโฮมอีกก่อน ไป ก็สิไปหุ่น ซอยในบ้านหุ่น คุ้มในบ้านอีก งานหนึ่งอีก ถ่ายรูปบ่นิ่งก็เบิ่ง อดสมอดสาเบิ่งให้แหน่เด้อพี่น้องเอ้ย กราบขอบพระคุณหลายๆ เอา เลี้ยว เลี้ยวผิดทางบ่บาดนี้ ฮะ โอ้ วัดตะเทิงโน่น วัดบ้านวางสิ บ่แม่นวัดป่า จะมาแต่ไสตาว่าหั่น บ่ ท่านได้แลกเงินอยู่ ทั้งช่วงผ้าป่าทั้ง <laughs> ทั้งซ่องงานทั้งซ่องผ้าป่า โอ้ดอกไม้ใหญ่เล็กไหม โอ้ยดอกไม้สวยๆเลยนี่ นะ ยังไปยังมาใกล้สิฮอดแล้วล่ะพี่น้อง โอ้ย ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้อง <laughs> เสียงหายใจเสียงเศร้า <laughs> เสียงเศร้าเสียงเศร้า บ้านนัดกันไปก็ไปพร้อมกันมื้อเดียวกันพี่น้องเอ้ย จักสิไปงานใดแน่ <laughs> คนรอคนรอล้างหน้าอาบน้ำไปเนาะ <laughs> ฮะ เอ้ยนั่นละ ไปคนละฮะ
ซื้อเลี้ยวเจ้าซื้อวางไหน
ใครก่อน
ซื้อเลี้ยวเจ้าซื้อวางไหนเจ้า
โอ้ ไอ โอ้ยเดี๋ยวก่อน <laughs> กำลังสมองกำลังตื่นอยู่ นี่แหละพี่น้องฮอดแล้ว พี่ลูกน้องคือกันนั่นละคือเก่านั่นละพี่น้อง จุดธูป จุดธูปให้คนเสียชีวิตก่อนพี่น้อง แค่นี้ก่อนเนาะจ้า สวัสดีค่ะ